มิวก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาร่วมกิจกรรมอกเกือบหักแอบ Live คุณสามีนะคะ ลองเล่นเต้นไลฟ์มีนักแสดงหลายท่านเลย มีมิวใช่ไหมคะ มีหมาก มีโอม มีพี่ฟรอยด์มีแพรว แล้วก็มีโมส แล้วก็มีพี่มาตูมค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีบุคคลปริศนานะคะ ซึ่งมิวยังไม่รู้เลยนะคะว่าใครนะคะ ที่จะมาร่วมส่งความสุขในลองเล่นเต้นไลฟ์กิจกรรมนี้นะคะจะจัดผ่าน Zoom Cloud Meeting นะคะ เป็นแอปพลิเคชันนะคะ ในวันที่ 3 มิถุนายนค่ะ 2 ทุ่ม 15 เป็นต้นไปค่ะ เปิดจองบัตรวันนี้วันแรกนะคะ ผ่าน www.thaiticketmajor.com นะคะ เพียง 900 บาทเท่านั้นค่ะ แต่จำกัดแค่ 500 คนเท่านั้น ช้าหมดอดฟินกับพี่เธียรและน้องเมยนะจ๊ะ
เชิญชวนสักขนาดนี้แล้วนะคะ วันนี้วันแรกนะคะก็เข้าไปซื้อบัตรได้นะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ แล้วก็วันที่ 3 มิถุนายนก็จะเจอกันนะคะ
ค่ะอกเกือบหักแอบ Live คุณสามี
แอบ Live คุณสามีนะคะ ชมกันได้ทั่วประเทศเลยหรือว่าต่างประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ